กันในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่กันค่ะ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ได้เข้าตรวจน้ำปิงกลางดึกนะคะ เผยค่ะว่าหลังจากสถานการณ์นี้นะคะ ก็จะเริ่มคลี่คลายและกลับเข้าสู่สภาวะปกติ เมื่อช่วงค่ำวานนี้วันที่ 3 ตุลาคม 2568 นายทศพล เผื่อนอุดม ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์ระดับน้ำปิงบริเวณสถานีวัดระดับน้ำ P1 สะพานนวรัตน์ โดยพบว่าในช่วงเวลา 22 นาฬิการะดับน้ำอยู่ที่ 3 เมตร 43 เซนติเมตร ซึ่ง ระดับน้ำก็เริ่มลดลงเรื่อยๆค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าระดับน้ำในแม่น้ำปิงต่ำกว่าที่ได้มีการคาดการไว้ ซึ่งหลังจากนี้คาดว่าสถานการณ์จะเริ่มคลี่คลายและกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว ส่วนพายุลูกใหม่แมดโมที่กำลังจะเข้ามาในช่วงวันที่ 5-7 ตุลาคมนี้ อาจส่งผลให้มีฝนตกในบางพื้นที่ค่ะโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ก็พร้อมที่จะรับมือขณะที่อัตราการระบายน้ำก็เป็นไปได้ด้วยดี เนื่องจากปีนี้มีการขุดลอกแม่น้ำปิงจึงช่วยให้รองรับมวลน้ำได้มากขึ้นและน้ำสามารถไหลผ่านได้อย่างสะดวกค่ะ
อย่างไรก็ตามอิทธิพลของพายุลูกใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดฤดูกาลต้อนรับนักท่องเที่ยวก่อนเข้าสู่ช่วงไฮซีซั่นที่จะทำให้อุณหภูมิของภาคเหนือเย็นลง และเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ ซึ่งทางจังหวัดเชียงใหม่พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเป็นอย่างมาก ดังนั้นขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ทุกคน ร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างอบอุ่นด้วยค่ะ
ยังอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะในช่วงนี้เราก็จะรายงานถึงการ